บทที่สิบสามเชื่อประเทศไทยสักครั้ง อีกสิบสองชั่วโมงข้างหน้าปีไก่จะบินจาก ปีสุนัขจะมาแทน หมดไปแล้วอีกหนึ่งปี เราได้สร้างความดีอะไรบ้าง อาจารย์สุจิตรามานั่งสำรวจตัวเอง และถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมา คำตอบคือจำรายละเอียดไม่ได้ รู้แต่ว่าพยายามสร้างความดีให้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักยิ่งของคนไทยทุกคน บางครั้งเกิดความขุ่นเคืองที่สถาบันทั้งสาม ถูกกระทำย่ำยีจากผู้หลงผิด หากก็ต้องอุเบกขา เมื่อรำลึกนึกถึงคำทรงสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง ผู้ทำดีย่อมได้ดีผู้ทำชั่วย่อมได้ชั่ว ไม่เป็นไรหรอก อยากทำอะไรก็ทำไป แต่เมื่อกรรมมาให้ผลอย่ามาร้องคร่ำครวญก็แล้วกัน ทำไมถึงทำกับฉันได้ ไม่มีใครทำกรรมแทนกันได้ นี่คือสัจธรรม มีเรื่องน่ายินดีที่พวกเราชาวพุทธ มุสลิมคริสต์พราหมณ์ฮินดู และซิก ได้พร้อมใจกันจัดประชุมเสวนาเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรมของเยาวชน และเชิญรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการมาเป็นประธาน ผู้ที่ช่วยประสานงานและเตรียมการให้พวกเราถึงสี่เดือน คือคุณเดือนเพ็ญโพเนียม ที่ปรึกษา รัฐมนตรีศึกษา ฝ่ายการศาสนาที่ประชุมมีมติเห็นพ้องต้องกันว่า รัฐจะต้องเร่งรัดการ ให้มีการสอนศาสนา ศึกษาแก่เยาวชน ตั้งแต่ระดับประถม ศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษา ซึ่งเป็นวิธีเดียวเท่านั้น ที่จะกอบกู้ คุณธรรมจริยธรรมของคนทั้งชาติกลับคืนมา การเสวนาดังกล่าว จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ณ ห้องประชุมโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย ผลการประชุมเสวนาออกมาว่า รัฐมนตรีศึกษารับที่จะดำเนินการให้ตามมติของที่ประชุม ความหมายแตกต่างจากรับไว้เพื่อพิจารณา เพราะผลออกมาว่า พิจารณาแล้วไม่เห็นด้วย ก็อาจเป็นได้ ขออนุโมทนากับท่านด้วยค่ะ อีกงานคือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม อาจารย์ได้รับเชิญไปร่วมในพิธีประกาศเกียรติคุณ และรับเกียรติบัตรในฐานะทูตสันติภาพ แอล แอล เอฟ ดับเบิลยู พี Ambassador for Peace Interreligion and International Federation for World Peace จัดขึ้นที่สำนักงาน ยู พี เอฟ Universal Peace Federation ถนนรามคำแหง มีผู้ได้รับเกียรติบัตรหลายท่าน ซึ่งเป็นศาสนิกของศาสนาต่างๆ พระคุณเจ้ารูปหนึ่งได้รับการถวายด้วย แอล แอล เอฟ ดับเบิลยู พี ในภาษาไทยคือ สหพันธ์นานาชาติ และศาสนาเพื่อสันติภาพโลก ส่วน ยู พี เอฟ คือสหพันธ์สันติภาพสากล ยู พี เอฟ เป็น เอ็น จี โอ Non Government Organization คือเป็นองค์กรเอกชนที่ประกอบด้วยองค์กรย่อย สิบสี่ องค์กร แอล แอล เอฟ ดับเบิลยู พี เป็นหนึ่งใน สิบสี่ องค์กรย่อย และอีกองค์กรย่อยหนึ่ง คือ Professor World Peace Academy ซึ่งอาจารย์ได้รับเลือกเป็นรองประธาน ตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าเก้าเก้า โดยท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิรติ บุญเจือ อาจารย์ของอาจารย์เป็นประธาน และในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ในวงเล็บ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทาง พี ดับเบิลยู พี เอ ได้มีการประกวดบทความเกี่ยวกับสันติภาพ เพื่อเฉลิมฉลองปี สองพัน อาจารย์ก็ชนะการประกวดบทความ โดยใช้ชื่อเรื่อง Building Peace in the New Millennium ในวงเล็บ การสร้างสันติภาพในสหัสวรรษใหม่ นำเสนอในการประชุมองค์กรสหประชาชาติ ยูเนสโก ได้รางวัลเป็นเงิน สองร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐ และนี่เองที่เป็นจุดเริ่มของการทำงานในระดับสากล จนได้รับรางวัลชนะเลิศความเรียง ระดับนานาชาติ เรื่อง Creating Sustainable World Peace ในวงเล็บ การสร้างสันติภาพโลกแบบยั่งยืน ในปี สองพันสาม ในวงเล็บ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นอกจากเกียรติบัตรในฐานะทูตสันติภาพ แอล แอล เอฟ ดับเบิลยู พี แล้วอาจารย์ก็ยังได้รับเกียรติบัตรจากคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในฐานะผู้อุทิศวิทยากรอันมีค่าแก่คณาจารย์ และบุคลากรคณะทันตแพทยศาสตร์ ในโครงการวิปัสสนาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่มาของเรื่องก็คือประมาณเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงวิจิตรา วิพิศมากูล รองคณบดีฝ่ายทรัพยากรบุคคลและประกันคุณภาพ คณะทันตแพทย์ได้โทรศัพท์ติดต่อมา จะขออาจารย์เป็นวิทยากรในโครงการ วิปัสสนาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และปรึกษาว่าจะจัดที่ใด ที่วัดอัมพวันได้หรือไม่ อาจารย์ก็ตอบว่า วัดอัมพวันต้องจองล่วงหน้าเป็นปี เพราะที่วัดมีผู้เข้าปฏิบัติจำนวนพันทั้งปี โดยเฉพาะช่วงเดือนธันวาคม จะมีผู้เข้าปฏิบัติเป็นหมื่น ควรจะไปที่วัดสามชุก ส่วนวัดป่าเจริญราษฎร์ธรรมาราม อยู่ระหว่างการก่อสร้างที่พัก และห้องน้ำยังไม่เพียงพอแก่ผู้ปฏิบัติ หากมีจำนวนมาก อาจารย์ก็ติดต่อที่วัดสามชุกให้ ท่านพระครูสุวรรณวิจิตรท่านก็อนุญาต พูดถึงวัดสามชุก ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้อ่าน ที่ได้ร่วมบริจาคทรัพย์สร้างห้องน้ำ โรงอาหาร และปูพรมวิทยาศาสตร์ ศาลาปฏิบัติธรรม ผู้บริจาครายใหญ่คือ คุณเกษมสุขฝ่ายทางธรรม แห่งร้านเกษตรบางลี่ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สรุปว่า คณะผู้ปฏิบัติธรรมจากคณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ณ วัดสามชุก ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยมีอาจารย์และอาจารย์ศิษยา ธาดาศรี เป็นวิทยากร นับเป็นรุ่นแรกที่อาจารย์ถือว่าได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะแต่ละท่านตั้งใจปฏิบัติ ไม่มีหลบเลี่ยงหรือแอบไปงีบเลยแม้แต่ผู้เดียว อาจารย์เคยมาเป็นวิทยากรที่วัดสามชุกหลายครั้ง เป็นผู้อำนวยการจัดสองครั้ง นอกนั้นเป็นวิทยากร แต่ละครั้งจะมีอาจารย์ศิษยา ธาดาศรีมาช่วยบ้าง อาจารย์ณัฐนันท์ประกายสันติสุขมาช่วยบ้าง หากอาจารย์สองท่านไม่ว่าง อาจารย์ก็จะเหนื่อยมากเป็นพิเศษ สำหรับรุ่นนี้ อาจารย์ต้องขออนุโมทนาด้วยเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะเป็นการปฏิบัติครั้งแรกที่ทุกท่านก็ตั้งใจมาก ถึงวันรับวุฒิบัตร ซึ่งออกให้โดยสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ผู้มอบคือพระเดชพระคุณ พระราชปริยัติสุธี รองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านให้พรทั้งวิทยากร ทั้งผู้เข้าปฏิบัติว่า ผู้ที่เป็นรองศาสตราจารย์ ก็ขอให้ได้เลื่อนเป็นศาสตราจารย์ ผู้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ ขอให้ได้เป็นรองศาสตราจารย์ ส่วนผู้ที่เป็นอาจารย์ ขอให้ได้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ พวกเราพากันสาธุ เพราะผู้เข้าปฏิบัติหลายท่านเป็นรองศาสตราจารย์ อาจารย์ก็ขอเอาใจช่วยให้ท่านเหล่านั้นได้เป็นศาสตราจารย์ เพื่อที่ตัวเองจะได้ขอโดยสารไปด้วยสักคนหนึ่ง ไม่งกเลยใช่ไหมคะ เขียนมาถึงตรงนี้ ท่านผู้อ่านโปรดอย่าคิดว่าอาจารย์พูดแต่เรื่องของตัวเอง จุดประสงค์ที่เขียนมาข้างต้น คืออาจารย์อยากให้ท่านผู้อ่านสร้างความดีตลอดเวลา โดยเฉพาะท่านที่มีโอกาสได้ปฏิบัติวิปัสสนา ก็ขอให้ท่านทำโอกาสนั้นให้เป็นโอกาสทองของชีวิต หากตั้งใจปฏิบัติเพียงสามวัน ท่านก็สามารถพบของดีแห่งชีวิตได้ และที่อาจารย์กล้าพูดว่ารุ่นนี้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นั้น หมายถึงทุกท่านตั้งใจปฏิบัติ ผิดกับรุ่นอื่นๆ ที่ได้ผลไม่เต็มร้อย โดยเฉพาะคนระดับผู้บริหารโรงเรียน ซึ่งมักจะไม่ยอมปฏิบัติ จับกลุ่มคุยกัน ขณะที่คนอื่นเข้าปฏิบัติ มีอยู่รุ่นหนึ่ง ที่นอกจากจับกลุ่มคุยกันแล้ว ยังชงกาแฟกินในเวลาปฏิบัติ ทิ้งถ้วยกาแฟไว้ เจ้าอาวาสต้องมาเก็บไปล้างให้ อาจารย์ก็บอกว่าทำแบบนี้กรรมจะตามไปถึงลูกหลาน เพราะหลวงพ่อสอนไว้ว่า คนที่เข้ามาสร้างความดีแล้ว กลับมาสร้างความชั่ว กรรมก็จะตามถึงลูกหลาน พวกเขาก็โกรธอาจารย์ กับอาจารย์ศิษยา ที่ไปว่าเขา หากเขามีปัญญาก็จะคิดกลับกัน คือคิดว่าอาจารย์ไม่อยากให้เขาบาป จึงต้องลงทุนยอมให้เขาเกลียดกล้าว่าเขาตรงๆ เพราะฉะนั้น หากใครที่อัตตาเหนียวแน่นอย่างนี้ ก็อย่าไปปฏิบัติเลย เพราะนอกจากจะไม่ได้บุญแล้ว ยังได้บาปกลับมาอีกด้วย หลวงพ่อท่านสอนว่าการปฏิบัติธรรมเป็นบุญแรง แต่ถ้าไปทำผิดก็บาปแรงเช่นกัน ในรุ่นที่อาจารย์บอกว่าได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ มีบุคลากรคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เมื่อยี่สิบปีก่อน อาจารย์จำเธอไม่ได้ แต่เธอจำอาจารย์ได้ และมาปรึกษาเรื่องลูก อาจารย์ก็บอกวิธี และบอกว่าขอให้ตั้งใจปฏิบัติ แล้วกุศลจะถึงลูก ลูกจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้อย่างปาฏิหาริย์ เธอก็รับปากจะตั้งใจ ก็ตั้งใจปฏิบัติจริงๆ คือไม่เคยขาดหรือหลบเลี่ยง วันสุดท้ายก็ยังทำหน้าคิ้วผูกโบอยู่ และสารภาพว่าทำใจเรื่องลูกไม่ได้ อาจารย์ก็เลยเทศกันใหญ่โดยมี รองศาสตราจารย์วิจิตรา ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของเธอร่วมเทศด้วย อาจารย์สรุปให้เธอฟังว่า เธอจะต้องยกจิตให้ได้ เมื่อยกจิตได้จึงจะสามารถแก้ปัญหาได้ ถ้าให้จิตตกรับรองว่าชีวิตจะต้องทุกข์ระทมตรมเศร้าตลอดไป เธอก็รับปากว่าจะพยายาม เพราะฉะนั้นท่านที่มีทุกข์มีปัญหา ท่านต้องแก้ปัญหาด้วยตนเองโดยปฏิบัติธรรม หลวงพ่อท่านสอนว่า คนอื่นเขาไม่ใช่ตัวเรา จะมาแก้ปัญหาให้เราไม่ได้ เพราะปัญหาที่เกิดมาจากการกระทำของเรา ก็คือเป็นกรรมของเรา จะยกไปให้คนอื่นไม่ได้ เหตุนี้พระพุทธองค์จึงตรัสสอน อัตตหิ อัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งให้เราได้ คนอื่นช่วยเราได้ก็เพียงแนะนำ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า ตุมเหหิ กิจจัง อาตัปปัง อักขาตาโร ตถาคตา ความเพียรท่านทั้งหลายต้องทำเอง ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางให้เท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องโยงไปหาความเพียร เพราะการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดปัญญาแก้ปัญหาชีวิตได้นั้น ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างมาก ถ้าแก้ปัญหาชีวิตได้ ย่อมพ้นจากทุกข์ได้ ดังมีพระพุทธพจน์รับรองว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร ขอเล่าเรื่องความเพียรที่สุภาพสตรีท่านหนึ่ง ซึ่งเธอมาพบและเล่าให้อาจารย์ฟังด้วยตนเอง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา เธอบอกว่าคุณพ่อของเธอผูกคอตายเมื่ออายุ หกสิบเอ็ด ปี ตอนนั้นเธออายุ สี่สิบ สาเหตุที่คุณพ่อของเธอผูกคอตาย เพราะถูกภรรยาน้อยเอายาบ้าใส่ในเครื่องดื่มชูกำลังให้ดื่มทุกวัน กว่าจะรู้ก็ติดงอมแงมเสียแล้ว ความที่กลัวลูกและภรรยาจะต้องอับอายขายหน้า จึงหาทางออกด้วยการผูกคอตาย ผู้หญิงที่เป็นภรรยาน้อยเป็นแม่ม่าย มีลูกโตเป็นหนุ่มแล้ว อายุเท่ากับเธอ และเป็นคนงานของคุณพ่อ ผู้ซึ่งมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง เมื่อคุณพ่อผูกคอตายผู้หญิงคนนั้น ก็หนีเตลิดเพราะกลัวลูกๆของสามีจะตามฆ่า เธอบอกอาจารย์ว่าเธอไม่เคยคิด แม้แต่จะทำร้ายผู้หญิงคนนั้น เพราะคิดว่าคุณพ่อกับหล่อนต้องเคยมีกรรมร่วมกันมา แต่เธอก็อยากช่วยคุณพ่อ ไม่อยากให้ท่านไปตกนรก เธอทำบุญทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะทอดกฐิน ผ้าป่า ถวายสังฆทาน สร้างโบสถ์ สร้างศาลา เรียกว่าใครมาบอกบุญ ก็จะทำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อ หลังจากคุณพ่อเสียชีวิตได้สองสามเดือน ก็มาเข้าฝันน้องชายซึ่งเป็นอาของเธอ บอกว่าที่เธอทำบุญไปนั้นไม่ถึงท่าน ถ้าจะให้ถึงต้องไปเข้ากรรมฐานที่วัด เผอิญเธอเป็นแฟนหนังสือกุลสตรี และชอบอ่านงานของอาจารย์ จึงไปเข้ากรรมฐานที่วัดอัมพวันทุกศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เธอเพียรพยายามเดินจงกรม และนั่งภาวนาจนสามารถเดินสองชั่วโมง นั่งสองชั่วโมงคือ ปฏิบัติติดต่อกันสี่ชั่วโมงได้ ขอเรียนว่าการทำเช่นนี้ไม่ง่ายเลยค่ะ อาจารย์เองบางครั้งเดินสามสิบนาที นั่งสามสิบนาที ก็ยังรู้สึกว่ายาก เพราะเวลาช่างผ่านไปเชื่องช้าเสียเหลือเกิน คุณพ่อก็มาเข้าฝันน้องชายอีก สั่งให้มาบอกเธอว่า ขึ้นจากนรกแล้วพอลูกสาวอุทิศส่วนกุศลที่เกิดจากการเจริญกรรมฐานมาให้ พออามาบอกอย่างนี้เธอดีใจมาก และอธิษฐานขอให้คุณพ่อมาหาบ้าง วันหนึ่ง เธอนั่งกรรมฐานอยู่ที่บ้าน คุณพ่อก็มาข้างหลังพูดขอบใจเธอ และบอกว่าอย่าหันมาดูพ่อนะ เธอบอกว่าหนูอยากเห็นพ่อ หนูจะหัน คุณพ่อก็บอกอย่าหัน เธอก็เถียงว่าหนูจะหัน แล้วก็หันไป ปรากฏว่านั่งคอเคล็ดตัวแข็งเลย เอี้ยวตัวจะหันไปดูคุณพ่อ แต่หันไม่ได้ เธอก็ตอบว่าคุณพ่อว่าทำไมไม่ให้หนูเห็น คุณพ่อตอบว่า ขอประทานโทษค่ะอาจารย์ จำไม่ได้แล้ว หากขืนเดาไปก็เกรงว่าจะผิด เลยจะกลายเป็นพูดปด เล่าเท่าที่จำได้เพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปอาจารย์น่าจะพกเทปบันทึกเสียง จะได้นำมาเล่าให้ครบถ้วน จริงๆอยากจะทราบเหตุผลว่าทำไมคุณพ่อของเธอ จึงไม่ให้เธอเห็น จำไม่ได้จริงๆค่ะ อย่างไรก็ตาม เรื่องที่สุภาพสตรีผู้นี้เล่า ทำให้อาจารย์นึกถึงเรื่องตาเหลงห้วยที่มาเข้าเยเผา บอกหลวงพ่อว่าให้ไปบอกอาเจียหลานสาว ซึ่งหลวงพ่อเรียกเจ๊เจีย ว่าไม่ต้องทำบุญมาให้อัว เพราะไม่ได้รับ ถ้าอยากให้อัวได้รับ ถ้าอยากให้อัวได้รับ ต้องให้อีไปเจริญกรรมฐาน ครั้นรุ่งเช้า หลวงพ่อก็ไปเล่าให้เจ๊เจียฟัง เจ๊เจียหงุดหงิดใส่ว่า กรรมฐานกรรมโถนไม่เอาหรอก เสียเวลาทำมาหากิน เป็นอันว่าตาเหลงห้วยโชคร้าย เพราะหลานไม่เชื่อ แต่คุณพ่อของสุภาพสตรีผู้นี้ โชคดี ที่ลูกสาวเชื่อ และสามารถช่วยคุณพ่อขึ้นจากนรกได้ อาจารย์สุจิตราต้องได้เปอร์เซ็นต์บุญด้วยอย่างแน่นอน ในวงเล็บงกบุญอีกตามเคยขอเล่าเรื่องปีเก่าอีกนิดนะคะ อาจารย์ก็ทำงานหนักเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นปีเก่าหรือปีใหม่ แต่ช่วงนี้ดีขึ้นตรงที่ บางงานก็ส่งลูกศิษย์ ซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาโทไปประชุมแทน แล้วก็มารายงานผล เช่นส่งคุณปิยชัยศรีอัมพร ไปประชุมแทน ไปประชุมแทนที่สภาองค์กรพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยคุณปิยชัยก็กลับมารายงานว่า ที่ประชุมเลือกอาจารย์เป็นกรรมการบริหารของสภาครับ อาจารย์บอก คงเห็นอาจารย์งานไม่พอมือกระมัง วันที่สามสิบธันวาคมอาจารย์มีสอนทั้งวัน เพื่อนคือดอกเตอร์ดาราวันเด่นอุดม โทรศัพท์มาบอกว่า ประมาณหนึ่งทุ่ม หลวงตามหาบัวจะทอดผ้าป่าทองคำช่วยชาติ ให้ไปร่วมงานอาจารย์สอนเสร็จหิวข้าวมากก็พาลูกศิษย์ไปทานข้าว แล้วก็กลับบ้านไปค้นกำไรทองที่พี่สาวให้ไว้ ตั้งแต่เรียนจบด็อกเตอร์ใหม่ๆ สิบสามปีแล้ว ให้ไว้สามอัน หนักอันละหนึ่งบาท ก็นำไปทอดผ้าป่าสองอัน เพราะไม่มีเงินสด ช่วงนี้ราคาทองบาทละหมื่นเศษ เท่ากับได้ทำบุญสองหมื่นจะทำทั้งสามอันก็เกรงใจพี่สาว เพราะพี่บอกว่ากำไรก็คือกำไร ต้องเก็บไว้ จะได้ค้าขายมีกำไร ปรากฏว่าอาจารย์ไปถึงสวนแสงธรรมสองทุ่ม เขาทอดกันเสร็จแล้ว จึงฝากด็อกเตอร์ดาราวันถวายหลวงตาวันรุ่งขึ้น จากนั้นลูกศิษย์ก็พาไปกราบพระเดชพระคุณพระพรหมมุนี วัดบวรนิเวศ อาจารย์นำหนังสือไปถวาย ส่งลูกศิษย์แล้วก็กลับบ้านกับลูกศิษย์อีกคน ซึ่งอาจารย์จ้างเป็นเลขาด้วย เลขาส่วนตัวจะเป็นผู้รับสายแทนนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดนั่งเขียนต้นฉบับให้กุลสตรี ตั้งใจจะไปช่วยงานวัดอัมพวันช่วงบ่าย ปรากฏว่าออกจากบ้าน สิบแปดนาฬิกาสี่นาที ขับรถไปเรื่อยๆ พระอาจารย์ศิษยาบอกว่า แม่ใหญ่สอนไว้ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ว่า ให้ขับรถไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะถ้าชนจะรอด ถ้าขับร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ชนแล้วรอดยากมาก ด้วยเหตุนี้อาจารย์จึงถึงวัดสองทุ่ม เกือบครึ่ง หากก็ทันร่วมเจริญพระพุทธมนต์ พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเริ่มเวลาสี่ทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืน จากนั้นหลวงพ่อก็ให้พรฉบับย่อ เพราะหมอขอให้งดใช้เสียง ให้พรเสร็จท่านก็นำทำวัตรเช้า จากนั้นก็แยกย้ายกันไปนอน อาจารย์กับเลขาก็ซื้ออาหารที่หน้าวัดเพื่อเตรียมไปให้คุณแม่ใส่บาตร พอถึงห้องพักก็สวดมนต์ เดินจงกรมนั่งภาวนา อย่างละ สามสิบ นาที จนถึงตีสามของวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จึงนอน ก็เลยได้สร้างความดีให้ตัวเอง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ตอนหลวงพ่อให้พร อาจารย์จำได้ลางๆว่า ให้ละชั่วทำดี มีศีลธรรม และขอให้กิจการทั้งปวงจงสำเร็จลุล่วงด้วยดี อาจารย์ก็ขออัญเชิญมาฝากท่านผู้อ่านด้วยค่ะขออนุญาตตอบจดหมายคุณวีระสุดา ต้อนรับปีใหม่นะคะ หนึ่ง หนูสวดมนต์ หนูต้องแผ่เมตตาให้เขาทั้งคู่ไหมคะ ตอบว่าต้องอย่างยิ่งค่ะ และต้องแผ่เมตตาด้วยเมตตา อย่าแผ่ด้วยโทสะจะไม่ได้ผล เท่าที่เล่ามาคุณยังตัดใจไม่ได้ และเมื่อแผ่เมตตาก็จะกลายเป็นเมตตาที่เจือด้วยโทสะ แบบนี้แทนที่จะได้บุญกลับได้บาปนะคะ สอง เวลาหนูสวดมนต์ หนูจะนึกถึงตอนเขาด่า เขาว่าหนูแล้ว หนูก็จะร้องไห้และสวดมนต์ไปด้วย หนูจะบาปไหมคะ ตอบว่าบาปแน่นอนค่ะ เวลาสวดมนต์คือเวลาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า คุณต้องระลึกถึงพระพุทธคุณ และคุณงามความดีที่พระองค์มีต่อชาวโลก ไม่ใช่มานึกถึงคำด่าของสามี จะทำร้ายตัวเองไปทำไมล่ะคะ ต้องเอาอย่างยอดหญิงคนหนึ่งที่หลวงพ่อเล่าให้ฟัง สามีเขามีภรรยาน้อยแล้วก็ด่าเธอ ห้ามไม่ให้เธอมาวัด เธอก็มา แล้วก็หลวงพ่อสอนให้อดทน อย่าไปสนใจ เขาจะด่าอย่างไรก็นิ่งเสีย เธอก็ทำตาม สามีด่าก็ไม่เถียง สามีขอหย่าก็บอกว่ายังไม่พร้อม ขอเวลาก่อน พร้อมแล้วจะบอก สามีก็เร่งอยู่เรื่อย คงถูกภรรยาน้อยบัญชามา เธอก็ผัดผ่อน บอกว่าขอเวลาอีกหน่อย แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาสวดมนต์ สามีก็เหลือร้าย ภรรยานั่งสวดมนต์ก็ถุยน้ำลายรดศีรษะเลย คนกำลังหลงทำได้ทุกอย่าง ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด ภรรยาก็สวดมนต์ต่อไป ไม่ว่าสักคำ ต่อมาธุรกิจของสามีแย่ลงแย่ลง เพราะผิดศีลข้อกาเม ภรรยาก็แอบไปเปิดบริษัทใหม่กับน้องชาย ปรากฏว่ารุ่งเรืองมาก พอเลิกงามยามดีก็บอกสามีว่า ฉันพร้อมที่จะหย่าแล้ว นัดกันไปที่อำเภอได้เลย ปรากฏว่าสามีร้องไห้ บอกไม่หย่า ก็ขอโทษขอโพยภรรยา ภรรยาบอกต้องไปขอโทษหลวงพ่อ บอกว่าที่เธออดทนได้เพราะทำตามที่หลวงพ่อสอน สามีก็ยอมไปขอโทษหลวงพ่อ ตั้งแต่นั้นก็รักและเชื่อฟังภรรยาทุกอย่าง แต่ไม่ทราบว่าเลิกกับภรรยาน้อยหรือเปล่า เรื่องเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ผู้หมวดขา สาม สามีหนูเขาซื้อบ้านซื้อรถให้ผู้หญิงคนนี้ ของที่เขาได้ไปจะเป็นของร้อนไหมคะ พอมีบ้านผู้หญิงคนนี้ก็เอาพ่อแม่มาอยู่ เพื่อเลี้ยงลูกให้เขา ครอบครัวนี้จะบาปไหมคะ ทั้งที่รู้ว่าลูกตัวเอง ไปเป็นเมียน้อยเขา ตอบว่า ของที่เขาได้ไปเป็นของร้อนไหมคะ จะร้อนหรือไม่อาจารย์ไม่สนใจ สนใจแต่ว่าตอนนี้ใจคุณร้อนแล้วค่ะ ร้อนด้วยแรงริษยา หน้าที่ของคุณขณะนี้ คือไม่ต้องไปสนใจคนอื่น รีบดับไฟที่กำลังเผาใจตัวคุณก่อน ส่วนที่ถามว่าครอบครัวนี้บาปไหมคะ ก็ไม่ต้องไปสนใจ สนใจแต่ว่าคุณไปเอี่ยวบาปกับเขาเป็นใช้ได้ สนใจแต่ว่าคุณอย่าไปเอี่ยวบาปกับเขาเป็นใช้ได้ ขอให้ทำตามที่คุณสุภาพสตรี ที่เล่าไว้ข้างต้นทำนะคะ คุณอาจไม่ชอบใจที่อาจารย์ตอบเหมือนไม่เข้าข้างคุณ อาจารย์จะบอกว่าอาจารย์เองเคยเป็นอย่างคุณค่ะ แล้วหลวงพ่อก็แนะนำอาจารย์อย่างที่อาจารย์แนะนำคุณ ตอนนั้นอาจารย์ก็แอบโกรธหลวงพ่อ คิดว่าท่านเข้าข้างผู้ชายด้วยกัน ต่อเมื่อทำตามที่ท่านแนะนำได้แล้ว สวรรค์ก็เป็นของเราค่ะ ตอนนี้อาจารย์ไม่เคยทุกข์เรื่องสามี เพราะไม่มีสามีแล้วค่ะ แต่อาจารย์ไม่อยากให้คุณตัดสินใจแบบอาจารย์นะคะ เพราะคุณมีลูกตั้งสามคน แล้วคุณก็คงไม่ได้ทำงานด้วยใช่ไหมคะ ข้อสี่ สามีหนูกับผู้หญิงคนนี้ใครจะบาปกว่ากันคะ คำตอบคือ ผู้ที่ใช้นามแฝงว่าวีรสุดาจะบาปมากกว่าคนทั้งสอง หากว่าคุณยังตัดใจไม่ได้ อาจารย์ขอยืนยันว่า ขอให้คุณทำอย่างที่สุภาพสตรีผู้นั้นทำ ที่อาจารย์เล่ามา แล้วคุณจะพบกับความสุขค่ะ ต้องทำให้ได้นะคะ คุณโชคดีกว่าผู้หญิงอื่นหลายล้าน โชคดีที่มีลูกเรียนเก่ง สามีเลี้ยง โดยที่คุณไม่ต้องทำงาน อย่าทำตัวให้กลายเป็นคนโชคร้ายเลยค่ะ เชื่อประเทศไทยสักครั้ง